ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับกุนซือเกมเมอร์นะฮะV1เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ผ่านเข้ามารับชม ช่องนี้ก็ฝากกด sub ให้หนึ่งนะครับ ก่อนเดินทางกันไปนะ ฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรามาให้ความสำคัญกับการเลือกห้องกันหน่อยละกันนะครับ ทุกคลิปนะครับผมย้ำเสมอนะครับว่าให้เลือกห้องนะครับเกิน 15 ตาขึ้นไปนะครับ เป็นห้องที่ค่อนข้างน่าเข้าสุดแล้ว ห้องนี้นะครับเราจับเข้ามานะครับเข้ามาสู่ช่วงกลางเกมแล้วนะครับ โดยรวมตอนนี้นะครับห้องไม่เกิน 3 ตัดนะครับ แต่ 3 เกอร์ก็บางทีนะครับจะฉีกมาหน่อยนะครับ การแยก 3 เกอร์ตรงนี้นะครับพี่ๆนะครับให้ความสำคัญมันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ขีดนะครับไม้แรกนะครับเข้ามาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไม้ขีดนะครับตัวทึบหรือว่าตัวโป่งนะครับ ตรงนี้ก็ให้ความสำคัญมานิดนึงนะครับ แต่จุดที่สำคัญที่สุดนะครับคือหันซ้ายนะครับอยู่ที่รถแมปนั่นเองนะครับ เขาหลักเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดแล้วนะครับ โดยสิ่งนะครับองค์ประกอบสำคัญหลักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ แยกเขานะครับ การเดิน budget นะครับ หรือว่าการเดินหรือการเลือกห้องนะครับ3อย่างนี้ค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ พูดไปทุกคลิปเลยนะครับ แต่คอนเซปต์คลิปนี้นะครับ เราจะมาโฟกัสนะครับกับการเลือกห้องกันนะครับ การเลือกห้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกห้องที่ดีนะครับ เราก็มีชัย ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับไม้2นะครับป๊อก9เข้ามาแล้ว ผมทำเหมือนจะทำไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็อยากกลับมาบอกพี่ๆอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ โดยรวมเราเจอห้องนี้นะครับจากสถิตินะครับล้วนแล้วนะครับส่วนมากจากสถิติที่ผ่านมานะครับเป็น2ตัดกับปิงปองนะครับ ห้องแบบนี้นะฮะ2ตัดกับปิงปองนะครับมันเป็นห้องที่ไม่มี3ตัดคู่2มานะครับ หรือว่า2ตัด1นะครับ มีโอกาสที่มังกรจะมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโดยรวมจากสถิตินะครับที่ผ่านมานะครับ50 กว่าเกมนะครับไม่มี3ตัดมาเลยนะครับ แล้วแดงชงมานะครับหลุดแบบนี้นะครับ ก็ต้องวัดกันหน่อยนะครับ ว่าจะมา4ตัดตัดไปที่น้ำเงิน2หรือว่ามังกรจะหลุดมาเลยนะครับอุ้ยเสมอออก เสมอออกทีนี้ก็ เราก็ต้องมาแยก หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น3เกอร์นะครับ หรือเขาหลักตรงนี้นะครับเขาหลักตอนนี้นะครับ อันตรายค่อนข้างสูงนะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะเสี่ยงนะครับ หากพี่ๆเจอลักษณะนี้นะครับ แนะนำให้ลองไปก่อนนะครับ หรือว่า ถ้าอยากลองเชิงนะครับ แนะนำให้ลองเชิงเบาๆดีกว่านะครับ พยายามอย่าไปออินนะครับ ถ้าเกิดว่าเกมไหนนะครับ เราไม่มั่นใจ แต่โดยตอนนี้นะครับ ตัวทึบมันให้ผมตัดไปที่น้ำเงินนะครับ แต่ผมก็เสียวหลุดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องดูนะว่าตัดไม้นี้นะมังกรเดินหรือเปล่านะครับ สำหรับการเลือกห้องตรงนี้นะครับ ก็ สรุปเลยนะครับ แนะนำนะครับให้เลือกห้องไม่เกิน 15 ตานะครับ และห้องที่เป็นห้องยอดฮิตตอนนี้นะครับสำหรับห้องที่ไม่เกิน 3 ตัดตอนนี้ก็เป็นห้องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แล้วก็น่าเลือกจิ้มเข้ามานะครับ พยายามนะครับ อย่าเลือกห้องที่ 3 เกอร์ค่อนข้างที่จะสวิงพอสมควรนะครับ มี 4 ตัด 5 ตัด 3 ตัดนะครับ สลับกันแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ มองยากนะครับ และถ้าเกิดเราเข้าก่อน 15 เกมนะครับเขามันยังไม่ออกนะครับ มันทำให้เราแยกยากนะครับว่าเขาต่อไปนะครับจะออกในรูปแบบไหน เพราะการที่เราใช้ BR PR นะครับ การคาดการณ์สกอร์สถิติอนาคตนะครับค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ แต่ถ้าเราขาดตรงนี้ไปนะครับ ขาดการอ่านเค้าไปนะครับ ขาดการแยกเค้าไปนะครับ ตรงนี้ทำให้เรา เดินยากพอสมควรนะครับ สวย โอ้โห คู่ไปออกฝั่งโน้นนะป๊อก8ไปแบบนี้มังกรหลุดแล้วนะครับ สไตล์เราเข้ามานะครับ ก็เกือบช่วงท้ายเกมและ แต่การเลือกห้องลักษณะนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ น่าเข้าพอสมควรนะครับ อย่าไปเปิดนะครับห้องที่มี 2 เกม 3 เกม ยังไม่ถึง 10 เกมนะครับ เป็นห้องที่ค่อนข้าง ฟาร์มยากพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ช่วงนะครับ จริงๆมันผ่านช่วงฮาโลวีนมาแล้วนะครับ แต่อาหมวยนะครับยังแต่งธีมนี้อยู่เลยนะครับ อ่ะก็ยังแปลกตาเหมือนเดิมนะครับ ขอไหลมังกรไปเลยละกันนะครับ ตอนนี้หลุดมาก็ค่อนข้างที่จะหลายตัดและมีเสมอซ้ำมาด้วยนะครับ อีกไม่นานก็ใกล้จะจบเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปก่อนนะครับ สวยป๊อก8เข้ามาอีกแล้วนะครับ มังกรเนี่ยก็ basic เลยนะครับ ไหนๆก็มังกรผ่านมาแล้วนะครับ คลิปก่อนนะครับ เคยได้สอนเขาปิงปองพี่ไปแล้วนะครับสำหรับมังกรตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเขานะครับที่ basic นะครับพื้นฐานพอสมควรนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่เป็นมือใหม่ ผมก็ แนะนำจับมังกรนะครับ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ พยายามจับจังหวะตัดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะไหลตลอดนะครับ6 เกมนะครับ ผมเรียกว่ามังกรนับ5ถึง6ขึ้นไปนะครับ ผมจะเรียกว่ามังกรและเต็มที่นับมาไม่ถึง 12ถึง15 ตัดนะครับ ถ้าเกินนี้ผมว่าก็ ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับ เจอเขาแบบนี้นะครับ อย่าไปดื้อแบบผมนั่นไงเรียบร้อยนะครับ แพ้ไปแต้มเดียว มัน3แต้มแล้ว2แต้มนะครับ3เกอร์บางทีนะครับ เราให้ความสำคัญกับมันนะครับก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราให้ความสำคัญมากไปนะครับ เราจะหลุดโฟกัสกับ roadmap ของเรานั่นเองนะครับ มันชงมังกรมาขนาดนี้นะครับ3เกอร์ให้ตัดนะครับไปเชื่อ3เกอร์แบบนี้หลุดเลยนะครับ งั้นขอตามมังกรต่อเลยละกันนะครับ โดยรวมคลิปนี้เราค่อนข้างที่จะฟาร์มขึ้นมาไวพอสมควรนะครับ ด้วยการที่เราเดิน budget ถูกจังหวะด้วยนะครับ การเดิน budget ตรงนี้นะครับคลิปก่อนๆนะครับผมก็ได้ย้ำไปแล้วคอนเซปต์คลิปนี้นะครับเราจะไม่ให้ความสำคัญกับการเลือกห้องนะครับ การเลือกห้องนะครับเป็นองค์ประกอบหลักนะครับในการที่เราจะมาเดินจะมาฟาร์มอะไรต่างๆนะครับ ห้องแบบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับที่ค่อนข้างที่จะ basic พื้นฐานนะครับแล้วก็น่าเข้ามาฟาร์มพอสมควรนะเพราะว่าเป็นห้องที่ไม่ซับซ้อนนะครับไม่มี 3 4 ตัดนะครับ5 ตัดหลุดมาให้เห็นนะครับ แบบนี้มันสบายตานะมันสามารถอ่านง่ายนะครับแต่3เกอร์ตรงนี้นะครับส่วนตัวโป่งจะค่อนข้างที่จะ มองยากนิดหนึ่งนะครับแนะนำนะครับเจอห้องลักษณะนี้นะครับเราให้ความสำคัญกับ Roadmap ของเราดีกว่านะครับอ่ะก็หลุดตามมังกรไปค่อนข้างที่จะพอสมควรแล้ว เรานะฟาร์มมาตอนนี้นะครับก็ขึ้นมา1เท่าตัวแล้วนะครับมังกรก็น่าจะตัดแล้วนะครับ ก็ตาสุดท้ายนะครับก็น่าจะสับไปแล้ว ก็สักประมาณนี้ละกันนะครับขอให้ความสำคัญกับการเลือกห้องด้วยนะครับคอนเซปต์นี้นะครับ ให้โฟกัสกับการเลือกห้องนะครับ เน้นๆเลยนะครับส่วนการเดิน budget นะครับผมย้ำไปทุกคลิปอยู่แล้วนะครับสำหรับกุนซือเกมเมอร์V1 นะครับคลิปนี้ก็สักประมาณนี้ละกันนะครับยังไงนะครับฝากติดตามคลิปหน้านะครับรับรองมันแน่นอนนะครับจะพยายามมาสอนให้นะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย